สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันมาโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะเพราะว่าเพื่อนฝูงสองคนคนหนึ่งก็ติดธุระอีกคนหนึ่งคือคุณหมอพูนพิษอมตยกุลซึ่งท่านก็หายไปแล้วสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยท่านก็ตั้งใจจะมาจริงๆแต่ว่าขณะนี้ นั่งอยู่ในรถบนท้องถนน ก็เป็นที่ทราบอยู่ทั่วๆกันไปแล้วนะคะว่าในตอนนี้เราก็มีการวุ่นวายกันนิดหน่อยหนึ่งนะคะทางด้านการใช้ ถนนเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ว่ากัน ดิฉันนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะท่ามกลางจานอาหารเดี๋ยวจะวันนี้จะจะปรุงอาหารอยู่คนเดียวละค่ะวันนี้คุณหมอพูนพิษลูกคู่ก็ไม่มาแต่ว่าด้านซ้ายและด้านขวาของดิฉันเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันปาล์ม นะคะน้ำมันปาล์มเนี่ยก็ เราเรียกว่าโอลีนพลัสซึ่งมีอยู่ด้วยกันสี่ชนิด ชนิดหนึ่งก็เติมน้ำมันมะกอกนะคะชนิดที่สองก็ ผสมกับน้ำมันถั่วชนิดที่สามก็ผสมกับน้ำมันทานตะวันชนิดที่สี่ก็รำข้าว ทีนี้สองขวดเนี่ยนะคะขวดนี้ ก็คือผสมน้ำมันถั่ว น้ำมันถั่วนี่ก็จะให้คุณสมบัติที่ดีแก่แก่แก่คุณมากทีเดียว เสริมพลังงานหัวใจให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ใช้แล้วจะทอดได้กรอบกรอบเหลืองส่วน นี้ก็เป็น โอลินพลัสซึ่งผสมกับน้ำมันทานตะวันถ้าคุณใช้ขณะนี้ฤดูหนาวเนี่ยคุณก็จะ ได้รับวิตามินซีสอง สองตัวเลยผิวพรรณคุณก็จะไม่แห้งเปล่งปลั่งนะคะตอนนี้ก็มีจำหน่ายตาม สหกรณ์ทั่วๆไป แล้วก็ตามศูนย์การค้าในเครือของเดอะมอลล์นะคะ ท่านผู้ชมคะในตอนนี้ก็อยากจะฆ่าเวลาด้วยเพลงเพราะๆสักนิดหนึ่งเพราะว่าในตอนนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยคงจะอยากมีความสุขมากกว่ามีความทุกข์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ ดิฉันขออัญเชิญบทเพลงจากพระราชนิพนธ์รัชกาลรัชกาลที่หกซึ่งทรงพระราชนิพนธ์ไว้เพราะๆทั้งนั้นเลยนะคะก็จะเริ่มด้วยฟังดนตรีเถิดชื่นใจนะคะแล้วก็ติดตามมาอีก สองสาม เพลงและในจุดจากตอนนั้นดิฉันก็จะทำอาหารอย่างหนึ่งซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านไทยๆขณะนี้เด็กๆไทยเนี่ยก็ไม่รู้จักแล้วแต่ว่าจะมาเชิญชวนกันให้คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านเนี่ยทำง่ายๆง่ายๆช่วยกันทำในครอบครัวและก็อร่อยด้วยค่ะ แต่ยังไม่บอกนะคะว่าจะทำอะไรในตอนนี้เชิญฟังเพลงจากบทพระราชนิพนธ์รัชกาลที่หกก่อนค่ะ
ชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกใคร ฟังดนตรี ไม่เห็นเพราะ เขา นั้นเหมาะ คิดขบฏ อัปลักษณ์ หรืออุบายมุ่งร้ายชะมังนัก มโนหนัก มืดมัวเหมือนราตรี และดวงใจ ย่อมดำสกปรก ราวนรก เช่นกล่าวมานี้ ไม่ควรใครไว้ใจ ในโลกนี้ เจ้าจง ฟังดนตรีเถิดชื่นใจ
ถึงกลาง วัน สุริยันแจ่มประจักษ์ ไม่เห็น หน้า นงลัก ยิ่งมืดใหญ่ ถึงลาตรี มีจันทร์ อันอำไพ ไม่เห็น โชม ประโลมใจ ยิ่งมืดมน อาดู สุริสิงห์ ของ พี่เอ๋ย ขอจงเผย หน้าต่าง นางอีกหน ขอเชิญจันแจ่ม กระจ่าง กลางสกล เยี่ยมให้พี่ยน เยือกอุรา อาดวงสุริสี ของ พี่เอ๋ย ขอจง เผย หน้าต่าง นางอีกหน ขอเชิญจันแจ่ม กระจ่าง กลาง สกล เยี่ยมให้ พี่ยน เยือกอุรา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ในลักนี้ว่าน่าประหลาด เป็นเชื้อชาตินักรบกลั่นกล้า เหตุไฉน ย่อท้อรอรา หรือจะกล้า แต่เพียงวาที เห็นแก้วแวววับที่จับจิต ใหญ่ไม่คิดอาจเอื้อมให้เต็มที่ เมื่อไม่เอื้อมจะได้อย่างไรมี อันมันนี้หรือจะโลดไปถึงมือ อันของสูงแม้ปองต้องจิต ถ้าไม่คิดปีนป่ายจะได้หรือ ไม่ใช่ของตลาดที่อาจซื้อ หรือยังยื้อ ถือได้ โดยไม่ยอม ไม่คิดสอยมัวคอยดอกไม้ร่วง คงชวดดวงบุพชาติสาทอง ดูแต่พุ่มมารินเที่ยวบินตอม จึงได้อ้อมอบกลิ่นสุมาลี คาดว่าหลายๆท่านที่นี่ร้องเพลงนี้ได้นะคะช่วยน้องปุ้ยร้องได้นะคะ อันของสูงแม้ปองต้องจิต ถ้าไม่คิดปีนป่ายจะได้หรือ ไม่ใช่ของตลาดที่อาจซื้อ หรือยังยื้อ ถือได้ โดยไม่ยอม ไม่คิดสอยมัวคอยดอกไม้ร่ วน คงชวดดวงบุพชาติสะอาดหอม ดูแต่ผม มารินเที่ยวบินต่อ จึงได้อ้อมอบกลิ่นสุมาลี ขอบคุณค่ะ
ฟังเพลงเพราะๆผ่านไปแล้วก็คงจะเสียงหวานๆของนักร้อง คนที่จบไปก็ดวงพรพงผาสุขนะคะ ก็คงจะทำให้ ตีตื้นความสุขขึ้นมาอีกนิดนึง อีทีนี้ก็ถึงตอนที่คุณพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยวันนี้ไม่ได้ไปไหนกันใช่ไหมคะบางท่าน ลองเปิดตู้เย็นของท่านดูนะคะ ว่าในตู้เย็นมีไข่ไหม ไข่ก็ต้องมีแน่ไม่ว่าไข่ไก่หรือไข่เป็ดส่วนมากมักจะเป็นไข่ไก่ แต่อาหารที่จะทำต่อไปนี้ก็คือ ยำพริกหยวก ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงยำพริกหยวกเนี่ยนะคะคุณแม่บ้านทุกคนจะรู้จักและก็ทำได้ สมัยนี้แม่บ้านมือใหม่เนี่ยจะไม่รู้จักแล้วยำพริกหยวก นอกจากว่าบ้านไหนก็ยังมีคนเก่าๆแก่ๆอยู่นะคะสำหรับที่จะทำให้เราทานก็อาจจะได้ทานเอาเปิดตู้เย็นค้นหาต่อไปมีพริกหยวกไหมคะ อ่ามีมีหยิบออกมาค่ะ หอมแดงมีแน่ และที่ของประจำตู้เย็นซึ่งเราจะต้องมีเป็นประจำก็คือกุ้งแห้งนะคะ ทั้งสาม สามสี่อย่างเนี่ยคุณทำอาหารได้อย่างละ โดยไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออ ที่ร้านแพงๆเขาทาน ถ้าหากคุณไปสั่งจานนี้ เผลอๆจะไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้าอยู่ที่บ้านนะคะ สามสิบสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ทีนี้วิธีการเลือกกุ้งแห้งขอนิดนึงนะคะขอกล้อง close up นิดนึง กุ้งแห้งเนี่ยถ้าดิฉันจะทำดิฉันจะไม่ซื้อกุ้งแห้งที่เป็นสีแดงนะคะปรุงแต่งสี เราจะใช้กุ้งกุ้งแห้งเปลือกบางแล้วก็เนื้อหวานนะคะแต่ก็หาก็ หาค่อนข้างจะยากหน่อยหนึ่งแต่ถ้าหากว่าคุณจับจ่ายซื้อสอยกันเป็นประจำคุณก็จะทราบคุณก็จะมองหากุ้งเปลือกบางนี่แหละซึ่งดิฉันชอบมากจะยำรับประทานกับข้าวต้มหรือว่าอะไรนี่จะอร่อยทั้งนั้น หอมแดงค่ะหอมแดงปีนี้แพงมาก แต่ว่าในตอนนี้ก็ค่อยถูกแล้วเป็นฤดูกาลที่เขาออกผลิตผลเขาออกมาทีนี้พริกหยวกเนี่ยนะคะ จะขอกระซิบท่านที่จะทำต่อไปสักนิดหนึ่ง ควรจะเลือกพริกหยวกที่ไม่เผ็ดเกินไปนะคะ ก่อนจากอ่อนไปก็กลางอ่อนกลางแก่เนี่ยค่ะคือยำเนี่ยมันจะต้องมีรสเผ็ดนิดๆมันถึงจะอร่อยถึงจะชูรส แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยนะคะทุกบ้านเนี่ย จะมีเตาถ่านใช่ไหมคะแล้วเตาถ่านเนี่ย จะเหมาะมากสำหรับทำอาหาร ชนิดนี้ เวลาที่เราจะเผา เผาพริกหยวกเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าแม่บ้านสมัยใหม่จะใส่ชนิดฝาครอบ หรือไม่ก็จะคั่วในกระทะแทนเตาถ่าน แต่นั่นแหละค่ะ น้ำของพริกหยวก พริกหยวกก็มีน้ำเยอะ เขาจะออกมาเนืองนองเลย แล้วก็แฉะๆไม่น่าทาน แต่อันนี้ดิฉันก็ใช้ใช้คั่วเอาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยแม่บ้านเขาขี้เกียจที่จะไปจุดจุดเตาถ่านนะคะ อ่ะทีนี้ขอ ขอ กล้องจับ ข้างล่างนิดหนึ่ง เมื่อเราเผาพริกหยวกแล้วเลือกลอกเปลือกแล้วเนี่ยนะคะ คุณก็จะได้พริกหยวกที่เป็นสีนี้ สีเขียวใช่ไหมคะ ถ้าหากสีเขียวหายไปคุณค่าทางวิตามินซีก็หมดไปด้วยนะคะอาหารจานนี้เนี่ยจะเป็นอาหารคุณภาพ เพราะว่า กุ้งแห้งเนี่ยก็มีแคลเซียมเยอะ ก็ หอมแดงนี่ก็เป็น สมุนไพร ไข่ ก็บำรุงร่างกาย สำหรับผู้ในวัยทำงาน แต่ว่าถ้าสูงอายุก็เอาไข่แดงออกสักครึ่งลูกแล้วก็ทานไป อย่าถึงขนาดอดด้วยทีเดียว อย่างคุณหมอรุ่งธรรมรัตเพลียท่านบอกว่าท่านท่านรับประทานวันละสี่ลูกท่านก็ไม่เห็นจะเป็นโรคหัวใจก็ก็ลองลองลองเอาหารสองกันดูนะคะเอาทีนี้วิธีทำเมื่อฉีกพริกหยวกมาแล้ว นะคะ กระเทียมเอ้ยขอโทษกับหอมแดงซอยอย่าบางเกินไปอย่าหนาเกินไปเพราะว่าเราจะใส่น้ำยำน้ำยำนี่ก็ง่ายๆค่ะในครัวไทยเรา น้ำยำเนี่ยนะคะก็น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา นะคะมะนาว มีบ้านไหนมากกว่าที่จะไม่มี เครื่องปรุงเหล่านี้ต้องมีแน่นอนนะคะ เมื่อเรา ผสมให้เข้ากันแล้วเนี่ยก็ตอนนี้แหละค่ะถึงเวลาที่เราจะยำ ก็ตักมา อย่าให้รสไหนมันโด่งเกินไป คือต้องมีรสกลางๆ เค็มพอประมาณเปรี้ยวพอประมาณนะคะหวานพอประมาณดิฉันก็ไม่ใช่แม่ครัวตัวจริงนะคะ ดิฉันมีแม่บ้าน แต่ว่าดิฉันก็ร่ำเรียนมามองเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเขาทำกันก็จำกันมาแล้วรับ ทอดกันต่อกันมาเรื่อยๆเวลายำเนี่ยนะคะถนอมของนิดนึงถ้าคุณยำแรงเกินไปพริกหยวกก็จะเอาน้ำออกมาให้คุณทานเจิ่งนองทีเดียวมันจะไม่อร่อยนะคะ พริกหยวกเรียกว่ายำพริกหยวกเนี่ยพริกหยวกก็ต้องมีปริมาณมากกว่า กุ้งแห้งกับหอมแดงสักเล็กน้อยแต่ถ้าคุณชอบเผ็ดคุณจะโรยพริกขี้หนูไปก็ได้นะคะถ้าชิมแล้วไม่เผ็ดแต่สำหรับดิฉันเนี่ยครอบครัวดิฉันไม่ทานเผ็ดเกินไป นะคะ พริกหยวกเนี่ยนอกจากจะอร่อยใส่กับคั่วเคออะไรแล้วก็ดีนอกจากนี้พริกทุกชนิดเนี่ยนะเขาจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่งอันนี้ยำเสร็จแล้วนะคะ ดิฉันก็ชิมน้ำมาแล้วจากบ้าน ก็ตักใส่จาน เขาจะมีสารชนิดหนึ่งดิฉันก็จำชื่อไม่แน่แคปไซซินหรืออะไรเนี่ยค่ะ เขาจะให้ กระตุ้นต่อมความอยากอาหารของเรา ทำให้เจริญอาหารสำหรับท่านผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่เบื่ออาหารนะคะไม่ค่อยสบายคุณลองทำให้ทาน ไอ้พวกพริกเนี่ยเขาจะทำให้เจริญอาหารแต่ต้องไม่ทำให้ท่านเผ็ดเกินไปนะคะ ทีนี้เห็นไหมคะพอเสร็จแล้วเราก็ใส่ไปในจาน ให้พริกหยวกนำนำหน่อยนะคะ ใส่ไปในจาน ทีนี้คนไทยเราเนี่ย ติดความงดงามถ้าไม่เห็นความสวยงามของอาหารนะทานอาหารไม่ลงค่ะ เพราะฉะนั้นเราทำไงดี มีผักชีไหม ผักชีนะ ผักชีวุ้ยมาโดนแอร์ในนี้เย็นเหี่ยวแล้วค่ะเหี่ยวเหี่ยวแต่ถ้าอยู่ที่บ้านเขาจะสวยใช่ไหม แล้วก็ผักชีแซมไปนิดนึง สักใบสองใบนะฮะ มันก็จะเรียกน้ำย่อยดีนะ ดิฉันสงสัยว่าบางบ้านเนี่ยดูดิฉันทำ ยำพริกหยวกแล้วคงจะรีบหา พริกหยวกในตู้เย็นแน่ๆเลย แล้วทาน ทานกับไข่ต้มยางมะตูมแต่ในวันนี้แม่บ้านคนที่ฉันต้มยังไงก็ไม่เป็นยางมะตูมเพราะเธอใจร้อน คนจะต้มไข่เป็นยางมะตูมต้องต้มเป็นประจำแล้วใช้ระยะเวลาที่เรากะเอาส่วนดิฉันถ้าทำไก่ยางมะตูมเนี่ยต้มจากน้ำเย็นไปในดิฉันจะใช้สิบสองนาที แต่ถ้าหากต้มในน้ำที่ร้อนก่อนจะเดือดเนี่ยนะเราต้องค่อยๆหย่อนไข่ลงไปถ้าหย่อนแรงไปเขาก็จะแตกก็แค่แปดนาที ในไฟแรงเนี่ยเราจะได้ไข่ที่เป็นยางมะตูมที่สวยใช่แล้วก็ รับประทานกับยำพริกหยวกเนี่ยจะอร่อยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะถ้าน่าทานก็ อาหารมื้อกลางวันนี้ได้เลยค่ะถ้าในตู้เย็นคุณมีข้าวของ อยู่ประจำครัวอยู่แล้วในตอนนี้ เรียนว่านะ หาพวกอาหารหลักๆเนี่ยไว้ในบ้านจะดี แต่หากว่าคุณเดินทางไปไหนมาไหนไม่สะดวกสบายก็ไม่ต้องไป ไปพึ่งพาอาหารนอกบ้านนะคะแล้วก็เราทำแล้วเราจะสะอาดน่ารับทานที่สุดเลย วันนี้อาหารหนึ่งอย่างก็ผ่านไปแล้วนะคะโดยดิฉันคิดว่าจะชวนคุณหมอพูนพิษมาแล้ววันนี้จะมาเราจะไปช่วยกันทำคุณหมอก็ไม่มาซะแล้วนั่นเก่งมากในเรื่องทำอาหารไทยๆนะคะ ในตอนนี้ก็คงจะเหลือเวลาอีกสักเล็กน้อยไปจะถึงที่ เบรกครึ่งแล้วนะคะในตอนนี้ขอเชิญชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะคะ